ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับพี่น้อง กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะกลับภูมิลำเนา ที่แม่งหวันเบย หลายหลาย หลายหลายจังหวัดเนาะ หนึ่งปีมีหนเดียวหนึ่งปีมีครั้งเดียว ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะนะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัดพื้นที่ปลูกผัก อยู่ประมาณสองไร่ นี่ก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นเล็กหนึ่งวันก็จะทำไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่น ที่แมงวันเบย หลายหลาย หลายหลายจังหวัดเนาะ หนึ่งปีมีหนเดียวหนึ่งปีมีครั้งเดียว แมงวันส่งกำลังใจให้นะจ๊ะถึงจะแมงวันอยู่ที่ สวนแมงวันก็ส่งกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้อง เดินทางปลอดภัยนะคะพี่น้อง เดินทางปลอดภัย กลับมาบ้านภูมิลำเนากะ แมงวันขอให้เดินทางในพื้นที่แปลงเดียวกันก็จะมีสลัดหลายอย่างพี่น้อง กำลังจะเติบโตพูน แมงวันมาตรวจสอบ อันนี้ก็จะชมผักด้วยกันนะคะนี่ก็จะเป็นผักสลัด ผักสลัด สลัดดอกกุหลาบจะจะเป็นชั้นชั้นพื้นที่ปลูกผัก อยู่ประมาณสองไร่ นี่ก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นเล็กหนึ่งวันก็จะทำไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่น กุหลาบเหมือนเดิม กุหลาบยังไม่โต หลังจากแม่วันซื้อมา ขยายเม็ดพันธุ์ชั้นขึ้นเนาะ สลัดดอกกุหลาบ ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัด เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ โตพอสมควรเพราะว่า เปลี่ยนที่นาเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่นามาเป็น เป็นสลัดสีม่วงสีม่วงกำลังสวยเด้อพี่น้องจ๋านี่นี่ สลัดสีม่วงของแม่หวน ก็จะปลูกไว้เป็นแปลงเดียวกันเนาะ แม่หวนมาตรวจสอบ อันนี้ก็จะเป็นสลัดสีม่วงสีม่วงกำลังสวยเด้อพี่น้องจ๋านี่นี่ สลัดสีม่วงของแม่หวน ก็จะปลูกไว้เป็นแปลงเดียวกันเนาะ เดือนกุมภาเนาะนี่เนาะ ผักแมงวัน ออกมาขยันกุหลาบเหมือนเดิม กุหลาบยังไม่โต หลังจากแม่หวันซื้อมา ขยายเม็ดผัก เดินทางปลอดภัยนะคะพี่น้อง เดินทางปลอดภัย กลับมาบ้านภูมิลำเนากะ แม่งวนขอให้เดินทางขอบคุณนะคะขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลัง หวังว่าคงจะได้ เจอกันอีกนะจ๊ะขอบคุณผู้ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่น้อง เดินทางปลอดภัย กลับมาบ้านภูมิลำเนากะ แม่งวนขอให้เดินทาง ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัด เดินทางปลอดภัยนะคะพี่น้อง เดินทางปลอดภัย กลับมาบ้านภูมิลำเนากะ แม่งวนขอให้เดินทาง สลัดเด้อพี่น้องสลัด อย่าตาลายนะแม่งวนเด้อ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งกวางตุ้งรอบนาน ปลอดภัยเด้อ พี่น้อง ไปทำงานต่างจังหวัดเนาะกรุงเทพชลบุรีระยอง ปลอดภัยเด้อ พี่น้อง ไปทำงานต่างจังหวัดเนาะกรุงเทพชลบุรีระยอง อันนี้ก็สลัด สลัดยังแมงวันบรูดอกรู้ว่าแต่เป็นสลัดเป็นเล็ดโอดหรือเล็ดออดกับบรูนี่ กุหลาบเหมือนเดิม กุหลาบยังไม่โต หลังจากแม่หวันซื้อมา ขยายเม็ดผัก เดือนกุมภาเนาะนี่เนาะ ผักแมงวัน ออกมาขยาย อันนี้ก็สลัด สลัดยังแมงวันบรูดอกรู้ว่าแต่เป็นสลัด เป็นเล็ดโอดหรือเล็ดออดกับบรูนี่ กุหลาบเหมือนเดิม กุหลาบยังไม่โต หลังจากแม่หวันซื้อมา ขยายเม็ดผัก แม่งวนมาตรวจสอบ อันนี้ก็จะที่สนับสนุนด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะนะจ๊ะ คือเก่าละเมื่อนี้อยู่สวนเหมือนเดิม อันนี้ผักสลัดแมงวันก็จะมีหลายสีหลายอย่าง พื้นที่ปลูกผัก อยู่ประมาณสองไร่ นี่ก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นเล็กหนึ่งวันก็จะทำไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่น ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัด ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัด เดือนกุมภาเนาะนี่เนาะ ทางแมงวัน ออกมาขยายเป็นสลัดสีม่วงสีม่วงกำลังสวยเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้นี่ สลัดสีม่วงของแมงวัน ก็จะปลูกไว้เป็นแปลงเดียวกันเนาะในพื้นที่แปลงเดียวกันก็จะมีสลัดหลายอย่างพี่น้อง กำลังจะเติบโตพูน เป็นสลัดสีม่วงสีม่วงกำลังสวยเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้นี่ สลัดสีม่วงของแมงวัน ก็จะปลูกไว้เป็นแปลงเดียวกันเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับพี่น้อง กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะกลับภูมิลำเนา นี่ก็มีสลัดหลายอย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นสลัดแก้วนะจ๊ะยังไม่ สลัดแก้วยังไม่ทันลาน ที่แมงวันเบย หลายหลาย หลายหลายจังหวัดเนาะ หนึ่งปีมีหนเดียวหนึ่งปีมีครั้งเดียวท่านท่านขึ้นเนาะ สลัดดอกกุหลาบ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลัง หวังว่าคงจะได้ เจอกันอีกนะจ๊ะขอบคุณผู้พื้นที่แปลงนากะจิพระท่านลาเติบโต กะสิพระท่านเติบไปพื้นที่แปลงนากะสิพระท่านลาเติบโต กะสิพระท่านเติบ ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะนะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัดโตพอสมควรเพราะว่า เปลี่ยนที่นาเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่นามาเป็น กุหลาบเหมือนเดิม กุหลาบยังไม่โต หลังจากแม่มันซื้อมา ขยายเม็ดผักจะจะเป็นแปลงยาวๆเนาะสำหรับ สลัดอันนี้ก็จะ ก็สิประมาณเดือน มกรา นี่เหมือนมาตรวจสอบ อันนี้ก็จะพื้นที่ปลูกผัก อยู่ประมาณสองไร่นี่ นี่ก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นเล็กหนึ่งวันก็จะทำไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่น นี่เหมือนมาตรวจสอบ อันนี้ก็จะที่สนับสนุนด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะนะจ๊ะ จะแพงมาก อันนั้นก็จะเป็นสลัดธรรมดาเนาะ อยู่นะทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปแม่งวัน แม่งวันก็จะพามาชมผักเด้อ ชมผัก เดือนกุมภาเนาะนี่เนาะ ทางแม่งวน ออกมาขยับคุณนะคะขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลัง หวังว่าคงจะได้ เจอกันอีกนะจ๊ะขอบคุณผู้ ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัด ปลูกไว้เป็นขันเป็นขันสลัดสีม่วงก็มีไม่เยอะ หลังจากสลัดสีม่วงก็สลัด อันนี้ก็สลัด สลัดยังแมงวนบรูดอกรู้ว่าแต่เป็นสลัดเป็นเล็ดโอดหรือเล็ดออดกับบรูนี่ แต่จะเป็นแปลงยาวๆเนาะสำหรับสลัดอันนี้ก็จะ ก็สิประมาณเดือน มกรา พันเนาะเม็ดพันธุ์เขาจะแพง ก็จะ ปลูกเป็นค่อนขากนี่ ไม่เหมือนมาตรวจสอบ